ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวภูไทคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนตกหมดคืน หมดทั้งเว็นทั้งคืนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่กะ กำลังตื่นสวยข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นหวัดแล้วฝนตกหมดคืนพี่น้อง หมดคืนเลย มื้อนี้เป็นวันรวยพี่น้อง มื้อรวยพี่น้อง มื้อนี้กะวันที่ 1 พี่น้องเอ้ย วันที่ 1 แล้วพี่น้อง หวยออกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิให้น้องนำโชคให้โชคพี่น้องก่อน ป้าลุงก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยนะพี่น้อง ตอนเพิ่นก็ยังเล่นอยู่ ให้นำโชคกำข้าวสารให้เบิ่งพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะพี่น้อง ว่าสิถืกว่าสิออกบ่ ว่าน้องนำโชคกำสิออกหรือบ่ ตัวเลขสิเป็นเลขหยังเนาะพี่น้อง อ้าย ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย พู้น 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 สบายดีป้าลุง ลูก โชค โชคน้อย น่าน พอได้ให้โชคจับข้าวสารให้เบิ่งป้าลุง ยังเล่นอยู่ตอนนี้ หากะตื่น ตื่นแต่เช้าแล้วพี่น้อง แต่ตี 5 พี่น้อง โชค เป็นหวัดกะไข้แล้วพี่น้องเอ้ย ไข้แล้วบัด กินยา ยากะแค่รอเวลากิน บ่อยากกินพี่น้อง ไห้ฮ้องท้องแตก แพ้ยาขนาด เล่นขนาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โห มาพ่อมา เอ้ย ตกเด้ ตกเด้นี่ ตกเด้นี่ นี่เสียวขนาดสิตก ย่านเพิ่นตกพี่น้อง ให้พ่อไวๆ ละ พอเด้อ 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 ดื้ออีหลี โอ้โห โอ้ แต่ยังก็อยากกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย ดื้อ ดื้อขนาด ตาย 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 โห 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 เฮ้ย เฮ้ย สิออกแล้วพี่น้อง คันเว้ย สงสัยสิออกแล้ว แนวกดก็บ่ดังซะ แนวกดก็บ่ดัง สงสัยถ่านหมด เรามันส่ำนี่บ่ นะโชค จะเฮ็ดหยัง เฮ้ย ไหน ตาย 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 บ่ลูก ตายเลยเด้ ตกเลย บันไดเด้ ฝนตกเปียกแล้วเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังฮั่วคือเก่า มันซึมออกดอก มันฮั่ว มันซึมออกทางแจนั่นก็ซึมคือกันพี่น้อง ซึมออกหลายหนึ่งเมื่อคืน <coughs> อ้าย ตาย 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 ดื้อ พู้น พู้น เฮ็ดหยังบาดนี้ เฮ็ดหยัง อยากจอง จองผ้าอ้อมเจ้าของนะ เฮ็ดหยังล่ะ บ่ค่อยกินข้าวพี่น้องเอ้ย ไข้วันสองสามมื้อหยอดแล้ว ข้าวก็บ่ค่อยกิน แฮงคนดื้อแล้วบ่อยากให้ปานใด ไข้กะ คนดื้อแฮง ก็เลยบ่จักให้ปานใด ถ้าบางคนสิให้เนาะ แล้วเวลาไข้ ไข้ก็ยังเล่นอยู่พี่น้องเอ้ย คนดื้อ โอ้ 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 บ่ เฮ็ดหยังลูก คือซื่อๆ อยู่บัด เมื่อยเล่นแล้ว อ๋อ สิโดดออกแล้ว โดดออกแล้ว โชค หาย โชคเอ้ยโชค โชค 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 นอน นั่งเลย
อยากได้ข้าว
น้องนำโชคสิมาอีหยังเนาะ ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
ที่ให้โชคป้าลุง
น้องนำโชคสิให้ป้าลุงเนาะ ว่าจังใดสิมาเบิ่งมากันพี่น้อง เพิ่นสิจับข้าวสารพี่น้อง
ให้โชคหรือให้ซวยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
มื้อนี้ก็เลขออกนะป้าลุง
ลองจับอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลองเทื่อหนึ่ง ให้ว่าหันบ่เข้าพอดี อันนี้มันสิเข้าอยู่บ่
เข้าคือกัน
บ่ได้ว่าหวยเด้อพี่น้อง แต่ลองเบิ่ง
ข้าวสารเต็มเลย เข้าอยู่พี่น้อง ว้าย ไปแล้วพี่น้อง ไปจับแล้ว จับแล้ว น้องโชคจับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย คานไปแล้ว พุ้น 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 แม่ก็ให้คานตลอดแท้ มันก็เมื่อยแล้ว กลับมา กลับมา มาคานเอา เอาไหมลูก
แนมหน้าแม่ แน่ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แน่
มาเด้อ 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 มาลูกมา
จับบาดนี้ เฮ้ย พูน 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 จับให้ป้าลุง จับให้ป้าลุงลูก คนดื้อพี่น้องเอ้ย
แน่
มา มา
แน่
อย่า เอา อย่า บ่เอาตัวนี้ จับดีๆ ออกไหม ตีนยะโลดเนาะ ตัวนี้เนาะ ความดื้อ
เอา หำกำ
กำมาโลด
กำมา กำมาโลด กำ
พอ ออกเลย ให้มันผึกลงบัด
ผึกแม่สิผึกลงสิแม่ตินี่
เลือดจากเม็ด ผึกลง โอ้ ได้จักเม็ดเด้บาด คือสิได้น้อยแท้ เบิ่ง เบิ่ง
ได้น้อยนะ
นับ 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 นับ
สั่นหาก่อนติ
ได้ทันแล้ว
เบิดแล้วบ่
แม่น ประมาณ 10 เม็ด
4 6 8 10
13 13 พี่น้อง งวดนี้ได้ 13
เลข 13 เลขที่ออก
13
13
เอาอีกบาทหนึ่งบ่ เอา 3 บาทไปแล้วเนาะ
บ่
สาม ฮะ เอาจักเทื่อ
สองเทื่อพอละ
สองเทื่อบ่เขาจับนะ
ข้างขวา
บาดนี้
ข้างซ้ายเด้อพี่น้อง เอ้ย เอ้ย ข้างนี้ข้างขวาเนาะ ข้างซ้าย
ข้างขวานี่ 13 พี่น้อง ข้างซ้ายสิเป็น 10 เท่าใดละพี่น้อง
มึงเซ็ต
อ๋อ เถอะ คือกระโดด
อะไรแท้
บ่เอาคือ
กำลูกกำ
กำดีๆ
กำนี้แม่นะ
เฮ็ดดีๆ
บ่เอาไหม
กำดีๆ กำดีลูก ข้างซ้ายนี่กำนี่
บ่แม่ อย่าเพิ่งเอาเข้ามาติ
นั่นได้สิล่ะ
แม่จับมือหมอไว้อยู่
<laughs> แม่คือจับเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะ กำมา
โอ้ย เหี่ย บ่เอาตัวเหี่ยนะ บ่เอายะ
เอาโลด
มันก็เลยบ่ได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชายก็ดื้อกระด้อ
อ่ะ จับให้
จับ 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 จับ
กำออกมา บักหำกำเอา เห็นไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เห็นไก่แล้วบ่อยากจับเข้า
บ่เอา บ่เอาไป กำ เหลน โอ้ย
เหลนแล้ว เอาออก เอาออกไหมตัวนั้น เก็บมาใส่ใหม่ มันสิบ่ฮู้จักอีหยัง
โพดโพดแท้นี่ฮะ กำเอา กำเอา เอาเดี๋ยวจักเม็ด กำให้แม่นะ
กำ กำให้แม่นะ กำ กำ กำ
กำให้แม่นะ ใส่ละเหียเลย
กำข้างซ้ายนี่
เอากำให้แม่ลูก
ข้างขวาได้ 13 ข้างซ้ายสิได้ 10 เท่าใด
เห็นไก่
ไก่ เสียงไก่
กำให้แม่นะแม่ บ่ให้
เสียงไก่ เสียงไก่
บ่กำพี่น้องเอ้ย บ่ยอมกำ
ใส่บ่หายใจ 13 นั่น นี่
นี่ บ่จับ หึ จับอยู่ก็บ่เอา
กำ กำ
จับเอาลูก จับมา จับเอาลูก บังคับกูแท้หมอ
บังคับให้โชคแท้
จะเอาข้างขวาคือเก่า เอาข้างซ้าย
ถนัดข้างขวา
เอาจับมา
มันยังคือกำน้อยแท้ ย่านแท้
บ่กำ บ่เอาซะ
นี่ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้ว เฮ้ย เอาแล้ว
เหี่ยหมดแล้ว
เหลน <laughs> เหลนพี่น้องเอ้ย นี่
ปัดออกซื่อ
จังลงว่าจังไดวะ
กำซ้ำ เอากำ กำ กำให้แม่นี่ กำพวดโลดนะเฮ้ย มันเฒ่าเลยเนาะ กำพวดนะนี่ กำ กำ บ่ มีแต่ปัดถิ่มนะ เซา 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 ว้าย เอ้ย บ่ได้ดอก ได้ข้างเดียวนั่นแหละ เอาข้างเดียวนั่นแหละ มึงเซ็ตบาดนี่ มึงเซ็ตบาดนี่ เซ็ต เซ็ต เซ็ต
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เซ็ต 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 บ่กำคือเก่า เล่นคือเก่า
เต้นคือเก่าล่ะพี่น้อง
โถโถ โอ้ย
บ่กำซ้ำพี่น้องเอ้ย กำแต่ข้างขวาพี่น้อง 13
กำข้างขวาพี่น้อง
พอ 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 พอแล้ว
เหี่ยสะอยู่ในเข้าปากลูกเขาแล้ว
พอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ตึง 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 ตึง
ได้ซ้ำนี้พี่น้อง ได้แต่ข้างขวาพี่น้องเอ้ย ข้างซ้ายบ่กำเลย ข้างเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็เฮงเฮงเฮงรวยๆ เด้อป้าลุงเด้อ น้องนำโชคให้งวดนี้ 13 พี่น้อง ข้างซ้ายยังบ่ฮู้ บ่กำเลย
กินบ่ได้
สิกินอย่างเดียวบาด
กำ โอ้ย พอ กิน เบิ่งแม่สิเก็บเอาข้าวนี่มันสะอยู่นี่